เพราะแอนเห็นเคสคนที่เป็นภาวะช่องคลอดแห้งนี้แล้ว คือทรมานเยอะมากอ่ะ มันแสบเจ็บแบบใช้ชีวิตประจำวันไม่ได้ไม่สบายเลย แล้วยิ่งบางคนคือรู้สึกเจ็บเวลาที่มีเพศสัมพันธ์ทำให้ความต้องการทางเพศเนี่ยลดลง มันก็ส่งผลกระทบกับชีวิตคู่ บานปลายเป็นปัญหาครอบครัว เมื่อเรารู้แบบนี้แล้วเราจะรอให้เกิดกับตัวเราทำไม ถูกต้องไหมคะ แอนเตรียมรับมือกับภาวะช่องคลอดแห้งด้วยวิธีคิดง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ คือถ้าเกิดว่าผิวกายผิวหน้าเราแห้ง เราก็ต้องสรรหาครีมบำรุงที่มีมอยเจอไรเซอร์มาดูแล แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกับผิวเราใช่ไหมคะ ภาวะช่องคลอดแห้งก็เช่นเดียวกันค่ะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้แอนรู้จักกับผลิตภัณฑ์รีเจลค่ะ รีเจลเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าจากประเทศไอร์แลนด์ มีลักษณะเป็นเจลสูตรน้ำสำหรับใช้ภายในช่องคลอดโดยเฉพาะ เพื่อช่วยหล่อลื่น แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกับช่องคลอดสำหรับผู้ที่มีอาการช่องคลอดแห้ง คัน ระคายเคือง และความไม่สบาย รีเจลประกอบด้วยน้ำบริสุทธิ์ เจ็ดสิบแปดจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ กลีเซอรอล น้ำมัน โพลีคาร์โบฟิล คาร์โบพอล เก้าเจ็ดสี่ พี และกรดซอร์บิก ร่วมกันทำหน้าที่เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับช่องคลอด ที่สำคัญไม่มีส่วนผสมของฮอร์โมน ทำให้แอนมั่นใจในการใช้รีเจลมากขึ้นค่ะ รีเจลหนึ่งกล่องนะคะ พอเปิดออกมาเนี่ยก็จะมีหกหลอดค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คว่ำอยู่สามหลอดนะคะ แล้วก็หงายอยู่อีกสามหลอด วิธีการใช้ไม่ยากเลยค่ะ สะดวกมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้หลอดที่หงายอยู่นะคะ หลอดที่หงายอยู่แบบนี้นี่นะคะ ก็จะต้องสะบัดหลอดนะคะ เพื่อให้เนื้อเจลเนี่ยไหลลงสู่ปากหลอดก่อนค่ะ วิธีการสะบัดนะคะ เราก็สะบัดแบบนี้ค่ะ เพื่อที่ให้เนื้อเจลนะคะ ที่อยู่บริเวณนี้ไหลลงมาสู่ปากหลอดก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยๆบิดฝาออกนะคะ แบบนี้ แล้วก็ควรใช้ทันทีเลยนะคะ ที่เปิดจุกหรือว่าฝาออกแล้วค่ะ ถ้าหากยังมีเจลเหลืออยู่ในหลอด คือใช้ไม่หมดให้ทิ้งไปเลย ไม่ควรที่จะนำกลับมาใช้อีกนะคะ รีเจลเราทำมาเพื่อใช้เพียงแค่ครั้งเดียวแล้วทิ้งค่ะ แอนแนะนำให้ใช้ก่อนนอนทุกๆสามวัน หรือว่าใครไปโรงพยาบาลก็ใช้ตามแพทย์สั่งได้เลยนะคะ เพราะความช่องคลอดแห้งของผู้หญิงแต่ละคนจะไม่เท่ากัน บางคนแห้งหนักมาก อาจจะต้องใช้ทุกวัน หรือวันเว้นวันในระยะแรก เพื่อปรับสภาพความชุ่มชื้นของช่องคลอด เมื่อรู้สึกว่าช่องคลอดมีความชุ่มชื้นแล้ว รีเจลสามารถปรับเว้นระยะห่างในการใช้เองได้ And love รีเจลก็ตรงนี้แหละค่ะ รีเจลมีกลไกในการทำงานโดยเนื้อเจลเนี่ยจะเข้าไปช่วยบุหรือเคลือบเนื้อเยื่อภายในช่องคลอด จากนั้นก็จะค่อยๆปลดปล่อยน้ำให้ความชุ่มชื้นต่อเนื้อเยื่อ แล้วก็หล่อลื่นช่องคลอด รีเจลใช้เพียงหนึ่งครั้ง สามารถที่จะเพิ่มความชุ่มชื้นได้นานถึงสามวันค่ะ สาวๆคนไหนนะคะที่ฟังแอนเล่าแล้วเนี่ยลองสังเกตอาการของตัวเองดูนะคะ ว่าเข้าข่ายภาวะช่องคลอดแห้งหรือไม่ และที่สำคัญเลยก็คือว่าอย่าไปอายนะคะที่จะไปปรึกษาแพทย์หรือว่าเภสัชกร เพื่อให้ได้รับการรักษาอย่างถูกต้องและเหมาะสม ถ้าเกิดว่าสนใจนะคะ อยากจะให้ผลิตภัณฑ์ของรีเจลมาช่วยดูแลภาวะช่องคลอดแห้ง สามารถหาซื้อได้แล้วนะคะ ที่ร้านขายยาทั่วไป ร้านบูส โรงพยาบาลรัฐและเอกชน และโรงพยาบาลในมหาวิทยาลัยแพทย์ทุกแห่ง ส่วนใครไม่สะดวกก็สามารถสั่งซื้อรีเจลทางออนไลน์ได้ด้วยนะคะ ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช รีเจล ที เอช และทาง ไลน์ ค่ะ แอท รีเจล มีแอดด้วยนะคะ หรือถ้าเกิดว่าสาวๆคนไหนมีข้อสงสัยเกี่ยวกับปัญหาภาวะช่องคลอดแห้ง ก็โทรไปได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า เจ็ด แปด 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 จะมีผู้เชี่ยวชาญรอสายให้คำปรึกษาอยู่นะคะ เห็นไหมล่ะคะ ว่าผู้หญิงที่เตรียมพร้อมอย่างแอนยังเลือกใช้รีเจล เพราะแอนเห็นความสำคัญในการรักษาคุณภาพชีวิตของตัวเองในวัยนี้ และการรักษาสัมพันธภาพในครอบครัว ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ ทั้งภายในและภายนอก นี่แหละค่ะคือแอน